กับทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมเอ้าวันนี้ก็มาพบมาพ้อกันเช่นเคยอยู่ในช่องปัญญาผู้ชายบ้านนาคือเก่าพี่น้องเลยต้องวันนี้เนาะออกมาเฮ็ดเวะอยู่หน้าแคมบ้านนี่นะวันนี้นะออกมาตัดไม้ช่อมไม้พี่น้องเลยตอนนี้เฮามาเจ้าเบื้งโชนก่อนโชนมาคิดนะนี่เอามาแล้วกับแมงอันนี้เต็มเต็มอยู่พี่น้องเลยแมงพักขม ตนี uh, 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 no, tay, ่เนาะมันไต้กงเพชรนะเอายาฆ่ากระปูเชื am, na, a ya, a na, an, oh, ่อเล่มันแตะเอามาแล้วนี่กินนี่เนี่ยเต็มเต็มอยู่นี่กงเมคิดก็กำลังงามนะเมขีดก็นี่เอายาเอาเพลชเชอร์นะนี่คัน์บอนันโอ้ยบรีกินนี่เต็มเต็มอยู่มันกินนี่นะนี่ตัวนี้ก็ตัวนี้จะเป็น ก็มาเขื่อตัวนี้นะน,นี่เบิดเลยใบยมันกินนะพี่ลึกแม่งอันนี้นะน,นี่มันจับนะมันกินตัวอดไแล้วกันบ่ให้เลือดได้มันเห็ดนะน,นี่เบิดจังแม่มันลายครับแม่งอันนี้นี่ เริ่มเว่เลยนะไปเนี่นะตัดไม้ตัวนี้พี่น้องเว้ยไม้ตัวนี้นะ่ะมันหักลงมามันทับนี่นะ่ะนี่หือหน้าพี่น้องเว้ยต้นื้ออันตัวนี้นเป็นเปลนปลายมันก็ลงมาเนะนี่ยนี่นี่ทางนั้นกับมันทับโหเลยเนะี่ยโหหักเลยตัวนี้มันมีสีหือตัวนี้นะมั้งนะนี่นะนี่ปลายตัวนี้ โอตะกาตัวนี้เป็นเฮือตะกานี่นะในนี่นะแต่ยังไม่ทันตกกาแล้ไถไว้นะไถถมยาวไว้ ับเอาประมาณเท่าน,นี้นะพี่น้องนะตัวลำมันก็นเอาไว้เฮ็ดพื้นเลยนะส่วนปลายมันนี่ก็หื้อไปเฮ็กกรองถ้อมันถ้ามันตายแล้วก็จูดบรีเลยชอมเฮ็ดพื้นเลยนี่นะโตัวตัดเอาจเท่านีเฮ็ดพื้ชชอมตัดชอมหื้อไปจูดแถวนี้แหละพี่น้องนะหือห้อไปตรงตัวนี้ก็นควายก็มากินใบเยน็นนี่นะ ไม้ขี้เล็กหรือว่าไม้อลางนะควายมากินเบอร์มันงูควายกินได้เดือพื้นก็ได้ลายเตี้ยละพื้นก็เนี่ยรัตนาพื้นก็มาช้อยแล้วช้อยแล้วไนะวสส starters, ด้เป็นกินนี่ฮนเขาโฮนนี่มาเอยพื้นก็ตัดตัดจะเริ่มเป็นพื้นก็ช้อมไว้นะพี่น้องเลยหรือตัวพอดีเฮ็ดพื้นก็ตัดเฮ็ดพื้นเลย ໂຕເລືອມັນມີເປັນประโยชน์ແລະກະມືເຮົາໄປຫຸນເລີຍນີ້ຄືໂຕຊີໃຫຍ່ໆແນ່ຄືໂຕນີ້ກະເປັນຈະຕັດເອົາລາຄໍກະເຮັດນີ້ จะวิ่งละีิบเอ็ดมวยก็นไม้ใหญ่จ er ังเลยคือนัแล้วขนาดเนี่มานี่มไม้นี่นะนี่ตัดลายนี่คืเนยเข็ดพื้นก่มีแมงเมาเยอะดังเด็ดดีด้วยผูละมันเฮื่มมันตายุ่ละมันแห้งุ่ละ ทีีมันดิบอยู่เฮาพันงายนะห่อนงายคือเดี๋ยวนี้นะท่านกับคาดไว่ถ้าว่าไม้นี้มันมันเฮาอลไรมันมันตายแล้วมันพันน้ำคาดนะพี่น้องนะกระลื้นกระลื้นหื้อเผาทิ่มหมดนะเฮ็ดเป็นประโยชน์พี่น้องเลยเป็นประยุท์เอาไว้ดั่งไพ่แจงคนมึงนึงเลยคนมึงเขาได้ตาตุ้มเจ๊อจุกกะฆา ดังอันนั้นนะใช้เ,เข่งเนาะคาดไวด้ไหไม้ดิบแต่ไม้ไม้ตายนนั่งคาดพันก็ถือว่าได้ชั้นนี้นะพี่น้องนะบมแล้วชั้นมาว่าเยอะมานตอนหรือตัวตะเวนมุกกะมันหอนกับเวนอื่นเนี่นะก็เลยมาตอนแรงก็ได้ชั้นนี้ละบมแล้วชั้น นี่ก็ฟอไปหางูหาควายละสิะไปหางูหาควายบบบน,นี้นะนี่ประมาณนี้กะมือนาะมืออื่นน่าจะแล้วนะยังบ่ลายเพราะว่าซ้อมลงลายแล้วนี่นะตับลายละอื่นก็มีแต่หุ่นไปกองพุละกองมันมันแห้งมันตายแล้วก็จุดก็ไปเอางูกะตัวน,นี้ก็เห็นงูเลยพี่น้องเอ้ยเอาพุดไม้ไปโยกเอาก้อน มันมเยอะจับนะเอาไม้ชมโพ,พะนะมันกิ่นได้อือหว,วินโหได้แล้วชมีเนาะไปเอาพุธมาชมพอนะพุธมาชมพอัอนไปยุเอาโง่งก็เห็นแล้วพูนี่ตะวินกะ ถือว่าเพ่งปไปไหมครับพี่น้องเลยนี่จะเป็นต้นแรงๆต้นค้ำๆนะนี่งูก็สองตัวแล้วนี่มันเห็นปลไม้แล้วมันจะย่างมาเชือนะนี่มันจะกินป่ะนี่กันมีเอาอันนี้โยน,นี้มันมเฮอมันมีวมาเค,คอได้ปวยอนี่ก็ Bây giờ chấp vô xem đi con Eo, chỉ để chấp vô đi lắm phía nội Lì hào chấp ở dưới này lời nè Nè Mình hơi chấp nó nhạc leo ngủ cái ปกติก็แต่ละมือกะเล้วก็มาแถวคืนนี่พุกเอานะเดีมื้อนี้กะเอาพดไม้โยะกะเบี้ยมือเลยนี่จะกินนะเฮาโหเขาก็เลยเอาไงายแน่นี้เฮาโหล่เขากัน่าจะบได้นะหมู่นะไหลเข้ามาไหลบนเถื่อตะการละบนเยอะตกใกล้ละไปเลยเพราะว่ากากระยังมันตกนะไหลเาไปขึ้นขี้ก่อน ควายกะควายก็มาละควายกะไหลมาละควายสองงูสองแล้วมันขี้เชียวก่อนแล้วมันได้พุ่นนี่ก่อนนะโอ้ฝนชิโต้บ้ามันนี่ผู้แล้ววันนี้นะนี่ควายกับผู้แถวผู้แล้วงูกับผู้แล้ววันนี้ สิทุกบนน้อผลนี่เนาะมืดมาละโอ้หุดดำมืดดำละพูกเป็นชั้นเป็นชั้นก่อนมีกระไรมืดไปหน่อยตอนนี้ก็แมงวัวกัห้องเซลล์นะ

ปี่เขียดนะพี่น้องนะนเขียดเหลืองเขียดอะไรเอาเกลอเชื่อก่อนวันนี้ก็เอาเอาไปโมเชื่อเจ้เชื่เจอสิเฉยมีปีงเลยวันนี้

นน้อยเนือนอ่ออบนลน์ปันใดเขียดกระไดในระหว่างอันการทานปิ้งเขียดจุกนะหลังกินเมาก่อนพี่น้องเลยแอลกอนะโคลกอแบบสีเข้มๆมันๆนะพี่น้องนี่อันนี้คือครัวเมาโคแมงเมาส์นะนี่เต็มทยอยกหลายๆึย่เขาสัาส่งมา้ำเนี่ยจำชื่อเยอะมากเอะเกินไปก่อนเนาะ

cơ cốt khưng nưng nè Đừng thừng Đừng khứng Khó ăn hả lôi Hãy subscribe rồi ปีงเครียดชุกแล้วก็มาปีงหมูโตนะพี่น้องนะนี่อ่ะกองกินกาสิป,ประมาณนี้ทุกคนนี่อั่นี่นี่น้องไม้ต้มตัวนี้จักเรียบร้อยว่าเย็ดชุบแต่ชุดท้ายมากก็กินกับแจ่วเนี่ยนี่ละนี่ต่อมากกับปีงเครียดอ่าส่วนปิงหนูนี่ยังไม่ทันชุกนะนี่ยังค้างอยู่ปีงหนู กินอันนี้ก่อนหน้พี่น้องนะจนว่าปีงูนี่แตาว่าสุกทันก็กินกาบกกบุษัทก็มีปีงไว้นะกินตัวนี้ละถ้าคนกับเลื้มปอกแปก๊ปก,แปกมาละได้ตัวนี้ก็มาวันนี้กิน,กนขา้าวแรงน้ำเดียดพี่น้องไว้ันนี้เนี่ยกินมื้อนี้ก็สิประมาณนี้กพอพออยู่ได้นะกินกินเพื่ออยู่โมเมนต์อยู่เพื่อกินอนะขออะไรใหญ่ห้าง จำเกี๊ยวปแดกนี่กินพ่อยูกินเ่อยูกินเพื่อยูป็นยูเพื่อกินนะพี่น้องนะกักเฉยอือืม จะบอกรถไปกอบนกกอบนกกอบนัยสำหรับวันน hmm. ี <to to sí ้กะเรได้ไปหาเงากินนะคุณพ่องากินนริไปก้อนนู้เด้อไปหาอย่นี่กินคักๆแต่ว่ามันมันอันนั้นนะมันโมมันกะแก้วนี่เป็าเพาะเพาะมไ มืันนั่นก็ไปหาใหดเปาะกับอะไรสุดท้ายมาได้กินแจงน้ำมันหายเปล่าที่เรางูก็เปล่าอะไงแปลกขแปลกมันองออนไลน์ครับคงจะไดแล้วไปเลยไม่ได้เข้ามาเลยไปขอได้เลยค

สาเหตุที่นั่งอันนี้มันไม่มีพี่มาเพื่อเเบบเทียน นี่กุ้ไทยเป็นเคยชูต้นนต้องออนั่งเลยนี่ต้องเข้าตัวนั้งนั่งเลยก็ได้ต้องเข้านะาจ,าจังจ๊ะเอ,ะอ,ะอากินข้าวกินน้ำกระถือว่าอินมาพี่น้อง,งสรุปแล้วการนมุนมกามิได้กินใช่ไหม มีแต่โคโหนูนี่สุกแล้วก็มีแต่อวันะมื้อเชา้าพุ่ละเอ้าสั่นกะคลิปนี้กะสิพักไว้ช่วน,นี้เลยกะขอขอบใจทุกการติดตามครับชมคลิปหน้าพี่น้องเฮาพบกันใหม่